สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้เราจะใช้เป็นบริการแนะนำรวดเร็วนะคะ บริการด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่ก็ดูข้างหน้าด้วยเนาะ เพราะว่าอันนี้มีหลายบริการรวมกันไว้ตรงนี้นะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเพิ่มไลค์อันนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่TikTok ของเรา เปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ไลค์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 1,000 บาทขึ้นไปและโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารนะคะและสามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นแอป ChillPay ค่ะก็เติมขั้นต่ำ20 บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง มาเติม 5,000 บาทขึ้นไปแล้วโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยอยากสแกนจ่ายนะคะ หรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็ดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะ จากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ เกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้เลยค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แจ้งปัญหาอะไร ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดไลค์เนาะ ตอนนี้ยอดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีอยู่ 50 ไลค์นะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอรีหน้าจอก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราเนาะจาก 50 ไลค์นะคะ ก็ขึ้นมาเป็น 218 ไลค์กันแล้วค่ะ ก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยนะคะ เราสั่งซื้อไปไม่ถึง 2-3 นาทีเองนะคะ เขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ ก็ถือเป็นบริการที่ดีมากๆเลยค่ะ ไวมากๆเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ